สวัสดีค่ะ รอบนี้ไอรินจัดทับทิมสยามที่เป็นสร้อยคอมาด้วยกันทั้งหมดถึง 5 เส้นเลยนะคะ แล้วเรียกว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ที่เราได้รวบรวมทับทิมสยามที่เป็นสร้อยคอเป็นสังวาลเลยนะคะ ซึ่งไซส์ของแต่ละเม็ดที่ประดับอยู่ในชิ้นงานเนี่ยจะเป็นไซส์เกิน 1 กะรัตทั้งนั้นเลย และบางเส้นก็อาจจะไหลไปถึง 2 กะรัตกว่าก็มีนะคะ ฉะนั้นวันนี้พี่ๆจับตาดูให้ดีเลยทับทิมสยามนะคะเป็นหนึ่งในอัญมณีในมณีนพรัตน์ทั้ง 9 ประกาศจัดว่าเป็นพลอยที่มีคุณสมบัตินะคะในเรื่องสายมูค่อนข้างสูงทรงพลังมากๆเลย ช่วยในเรื่องสร้างเสริมความมั่งคั่งมั่งมี ความเป็นสิริมงคลในหลายๆด้าน ที่สำคัญค่ะทับทิมสยามในเวลานี้หายากมาก จะสังเกตว่าในปัจจุบันนะคะนักเลงพลอยทั้งหลายที่ไปตามหาทับทิมสยามทางจันทบุรีไปที่ต้นทางเขาเลยยังหากลับมาไม่ได้ หรือถึงแม้ว่าจะเจอก็เจอในราคาที่จับต้องแทบไม่ได้เลยอะนะคะไซส์1กะรัตเนี่ยสตาร์ทบางเม็ดเนี่ย 200,000 300,000 แล้วณปัจจุบันนะคะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าในคลิปนี้ท่านใดที่เล็งเห็นว่าราคาย่อมเยาราคาดีราคาถูกรีบคว้าเลยเพราะไอรินมีด้วยกัน 5 เส้นและ 5 เส้นนี้แบบไม่ซ้ำกันเลย รับประกันว่าใครที่ได้ไปนะคะจะรู้สึกถึงความคุ้มค่าเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างที่นำมารีวิวในวันนี้ไอรินเชื่อเหลือเกินว่าถ้าไปเจอข้างนอกราคาเท่าตัวค่ะหรืออาจจะ2เท่าก็ได้นะคะไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะหาซื้อของได้คุณต้องเรียกว่ามีโชคด้วยนะคะวันนี้ไอรินเอาโชคมาให้และทับทิมสยามกรุใหญ่เลย อ่ะ1เส้น2เส้น3เส้น4เส้นและ เส้นที่5หลายท่านอาจจะงงว่าไอรินหาได้ยังไงเยอะขนาดนี้นะคะอาจจะเป็นวาสนาของไอรินที่ได้นำมาบอกต่อกับคนที่มีบารมีแล้วกันใครที่หาอยู่แล้วเกิดว่าหาไม่ได้เลยเส้นหนึ่งเคยเจอ2ล้าน3ล้านฉันซื้อไม่ไหวแต่อยากได้สักครั้งหนึ่งประดับบารมีในชีวิตของฉันเก็บเป็นมรดกให้ลูกหลานวันนี้ถึงโอกาสดีแล้วค่ะนะคะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะเริ่มกันที่ชิ้นแรกสร้อยคอตัวนี้จะเป็นออกแนว simply นะคะ simply คือเขาเรียกว่าเรียบง่ายแต่ใช้งานได้บ่อยและไม่เยอะเกินไปเรามาดูใกล้ๆชัดๆนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างไอรินไล่ให้ดูทุกเม็ดช้าๆตั้งแต่เม็ดแรกขึ้นไปเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยที่เห็นค่ะพี่ๆจะเห็นว่าเป็นสายแร่ของทับทิมสยามค่อนข้างชัดและสีเนี่ยชัดเจนมากว่าจะมีความเป็นสีแดงนะคะบวกกับแกมออกม่วงออกน้ำเงินนิดๆมันจะไม่ใช่แดงอมชมพูหรือแดงสาดมากนะตัวนี้เป็น character ของสีสยามทั้งหมดเลยเปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจสอบได้ของสร้อยเส้นนี้อยู่ที่ 75.09 9% ค่ะ น้ำหนักทอง 28.4 กรัม เพชรรวมทั้งหมด 150 เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 5 กะรัต 17 สตางค์ค่ะ และในส่วนของทับทิมสยาม เส้นนี้มีทับทิมประดับอยู่ 15 เม็ด น้ำหนักทับทิมเราแกะทุกเม็ดออกมาชั่งรวมนะคะ ได้อยู่ที่ 10 กะรัต 29 สตางค์ คุณภาพเพชรที่ถูกฝังอยู่จะเป็นน้ำ 97 ทั้งหมดเลยค่ะ ความสะอาดเป็น VS และความยาวของสายสร้อยเส้นนี้จะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ตัวล็อกจะเป็นตัวลิ้นสไลด์และมีหูค้างคาวเป็น double lock อีก 1 ชั้น ส่วนที่มีความยาวนะคะ ความยาวช่วงจี้ระยะช่วงหน้าเนี่ยค่ะ 3 เซน ทับทิมไซส์ก็เกือบจะ 1 กะรัตทั้งนั้นเลยนะคะ 15 เม็ด 10 กะรัต 29 สตางค์ทำใบรับรองพลอยให้ทุกประการค่ะ ดูขึ้นคอนางแบบแล้วจะรู้ว่าระยะ 17 นิ้วเนี่ยใส่กำลังสวยเลยนะ ราคาส่งต่อแค่ 399,999 บาท จะเห็นว่านี่คือทับทิมสยามทั้งเส้นและราคาไม่ถึง 400,000 ตีว่า 400,000 นะคะ มีใบรับรองพลอยให้ทุกเม็ดการันตีเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่คืนเงิน 100% รายการนี้ผ่านก่อนนะคะ ใส่ขึ้นคอให้ดูเรียบร้อยแล้ว ความงามของเขาก็อยู่ที่ความเรียบง่าย ความเบสิกง่ายๆเนี่ย แต่ว่ามันมีความหรูหราเรียบหรูอยู่ในตัว เริ่มกันเส้นที่ 2 ต่อเลยนะคะ ซึ่งเส้นนี้จะมีลักษณะชิ้นงานแตกต่างจากเส้นแรกอย่างชัดเจนเลย อย่างแรกเลยพี่ๆจะเห็นว่าทับทิมสยามที่ถูกนำมาประดับอยู่ในสร้อยเส้นนี้ค่ะ มีไซส์ค่อนข้างใหญ่ มองด้วยตาก็ดูรู้แล้วเนาะ ทั้งหมด 9 เม็ดตรงนี้ไซส์เกิน 1 กะรัตทั้งหมดเลย เริ่มแล้วนะ เริ่มเกิน 1 กะรัตแล้วนะ ทีนี้ค่ะ ในตัวแบบของสร้อยเนี่ยจะออกงานหวานๆเหมือนเจ้าหญิงที่สำคัญข้อเด่นเลยสำหรับสร้อยเส้นนี้นะ ฝังเพชรแทนตัวที่เป็นลายทองฝังเพชรถึงสุดทางเลย เรามาดูไล่กันตั้งแต่ตัวล็อกเป็นต้นมาเลยนะคะ ชิ้นนี้ตัวล็อกจะเป็นลิ้นสไลด์ และมีหูค้างคาวเป็น double lock ตัวสายสร้อยจะประดับเพชรแทนที่จะเป็นทองนะคะ มีเพชรเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่ฝังสลับกันเรื่อยมา ไอรินไล่ให้ดูไปเรื่อยๆนะ ไล่มาจนถึงพลอยเม็ดแรก เม็ดที่ 1 เม็ดที่ 2 เม็ดที่ 3 เม็ดที่ 4 เม็ดที่ 5 เม็ดที่ 6 เม็ดที่ 7 เม็ดที่ 8 และเม็ดที่ 9 กลับมาที่สายสร้อย จะเป็นแบบนี้ค่ะทั้งเส้นเลย ให้ดูในการเล่าเรื่องของสร้อยเส้นนี้จะออกงานวินเทจชัดๆค่ะ ดูสังเกตจากเทคนิคการฝัง เทคนิคการแกะลายต่างๆ เพราะงานวินเทจเนี่ยมันจะเน้นความอ่อนช้อยเป็นหลักค่ะ สวยงามมากๆสำหรับสร้อยเส้นนี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองเราตรวจสอบได้อยู่ที่ 75.03% ทองหนัก 32.74 กรัม เพชรรวมทั้งหมดนับได้ 311 เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ 8 กะรัตนะคะ และทับทิมค่ะ ทับทิมสยามทั้งหมดตรงนี้เป็นทับทิมสยามเผาเก่า 9 เม็ดเราแกะชั่งแล้ว 11 กะรัต 80 สตางค์แบบสวยทีเดียวค่ะ เวลาขึ้นคอจะมีความหวาน มากๆเลย และข้อดีของสร้อยเส้นนี้ก็คือว่าเวลาเราออกงานโน้ตเราจะรวบผมอะไรก็แล้วแต่จะทำมวยผมก้าวขึ้นเนี่ยมันจะเห็นถึงด้านหลังเลยว่าสร้อยเส้นนี้เป็นเพชรรอบด้านหน้าสวยเป็นเจ้าหญิงแล้วด้านหลังยังมีเพชรถึงสุดทางเลยสร้อยเส้นนี้มีความยาวรอบคออยู่ที่16นิ้ว16นิ้วนะคะส่วนที่เป็นระยะเนี่ยทำเส้นผ่าศูนย์กลางช่วงบนดอกไม้จนถึงปลายตรงนี้ค่ะจะอยู่ที่ 2.1 เซนไอรินทำใบ cer แน่ๆให้1เล่มนะคะรับรองว่าเป็นพลอยทับทิมสยามเผาเก่าทั้งหมดทุกเม็ดนะคะใบ cer จะไม่ได้ทำแค่เม็ดเดียวเนื่องจากว่าทับทิมสยามเนี่ยมันเป็นของที่เรียกว่าหาดูได้ยากแล้วเราขายกันแบบจริงใจไม่โม้ฉะนั้นเราทำทุกเม็ดไม่ random นะคะซึ่งแต่ละเม็ดพี่ๆเชื่อไหม9เม็ดตรงเนี้ยถ้าตีไปเม็ดละ 100,000 900,000ซึ่ง 100,000 ก็หายากเหลือเกินนะคะณเวลานี้9เม็ด11กะรัต80 สตางค์เส้นนี้เราทำใบรับรองพลอยให้1เล่มแน่นอนถ้าไม่ใช่คืนเงิน 100% และไอรินส่งต่อในราคาเพียงแค่ 459,999 บาทเท่านั้นคือเป็นราคาที่ดีที่สุดในท้องตลาดไอรินมั่นใจมากถูกกว่าท้องตลาดอย่างน้อยเนี่ยเป็นเท่าอาจจะถูกกว่า2เท่า3เท่าก็เกิดขึ้นได้ ต่อมาค่ะรายการที่3ขยับขึ้นไปอีกสักหน่อยขยับขึ้นไปคือขยับไซส์แน่นอนขยับไซส์ขึ้นราคาก็ขึ้นตามและตัวนี้ค่ะจะคล้ายๆกับแบบที่1ต่างกันตรงที่ว่าเทคนิคการเล่นลายนะคะเพราะแบบเป็นการฝังหนามเตยแบบนี้นะคะบวกกับงานลวดลายเป็นดอกไม้เอลินมองว่าดูภูมิฐานดูมีราคามากนะและใช้งานได้บ่อยไม่เบื่อเรามาดูในกล้องกันใกล้ๆค่ะสร้อยเส้นนี้พี่ๆจะเห็นว่ามีตัวล็อกนะคะ2ชุดหมายความว่าเส้นนี้สามารถปรับระดับความยาวได้ปรับระดับความยาวให้สั้นและยาวได้ยาวสุดได้ถึง 18.75 นิ้วหากเอาออก1ชุดก็จะใส่ได้อยู่ที่ 17.75 นิ้วนะคะเปอร์เซ็นต์ทองของสร้อยเส้นนี้จะอยู่ที่ 75.05% น้ำหนักทอง 37.91 กรัมเรามาไล่ดูในส่วนของพลอยไอรินเชื่อมากเลยว่าพี่ๆคนที่ดูพลอยเก่งๆอาจจะชอบสร้อยเส้นนี้เหมือนกันนะเพราะว่าพลอยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีล็อตเสมอกันและไซส์ได้ด้วยนะคะไซส์ค่อนข้างได้สีจะออกแดงเปิดๆนิดนึงค่ะไม่ติดม่วงเข้มมากนักไม่ติดน้ำเงินมากนักคล้ายๆจะอมชมพูหน่อยๆไอรินไล่ให้ดูทุกเม็ดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นห้อยน่ารักนะคะเห็นไหมคะว่าลวดลายเขาที่เขาแกะมาค่อนข้างดี พลอยจะได้ไซส์ เสมอกันค่อนข้างดีทีเดียวค่ะเพชรรวมที่นับได้คือ194เม็ดคุณภาพเพชรจะอยู่ที่น้ำ97เป็นหลักค่ะความสะอาดอยู่ในช่วง VS เพชรตีกดๆไว้อยู่ที่3กะรัต85สตางค์นะคะในส่วนของทับทิมมีด้วยกัน10เม็ดเม็ดโคตรใหญ่ เนี่ยเม็ดปลายก็ใหญ่เราจะเห็นว่าสายแร่ของทับทิมสยามเนี่ยเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเราเรียกว่าตำหนิลายไทยนะคะบางคนเรียกลายดินแตกบ้างนะคะมีตำหนิขนนกมีตำหนิดาวเสาร์ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดเนี่ยมันคือชื่อเรียกของสายแร่ที่กำเนิดอยู่ในทับทิมสยามทับทิม10เม็ดน้ำหนัก14กะรัต65สตางค์จะสังเกตได้ว่าเฉลี่ยออกมาแล้วเม็ดหนึ่งมีน้ำหนักร่วม1กะรัตครึ่งเลยถือว่าใหญ่มากนะคะน้ำหนักโดยเฉลี่ยในแต่ละเม็ดเนี่ยร่วม1กะรัตครึ่งซึ่งถ้าสมมุติว่าเราพูดกันตามเนื้อผ้านะคะพี่ๆไซส์1กะรัตเนี่ยจะหาต่ำแสนเวลานี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าสวยๆเนี่ยไป300,000กว่า400,000แล้ว1กะรัตชิ้นนี้1กะรัตครึ่งแน่นอนมันไม่ใช่สีที่สวยที่สุดไอรินก็ไม่ได้พูดว่าสวยที่สุดแต่ว่าไอรินพูดถึงความคุ้มที่สุดแล้วมันเป็นอะไรที่โอเคมากแล้วสวยใช้ได้ไม่ได้สวยแบบโอ้ยกรี๊ดแตก pigeon blood ไม่ได้ขนาดนั้น pigeon blood ใครจะไปหาได้อะถ้าเป็นยวงขนาดนี้เส้นนึงจะไปกี่ล้านนะคะถูกไหมคะตัวนี้ถือว่าคุณได้เก็บทับทิมสยาม2คุณได้ทับทิมสยามที่เป็นเผาเก่าคุณภาพดี ก็แล้วกันนะคะคุณภาพดีก็อยู่ในช่วงเรียกว่าเราไม่เอาหางแถวมาขายอยู่ในช่วงหัวแถวถึงกลางกลางแถวก็แล้วกันนะคะตามนี้เส้นนี้ส่งต่อราคาอยู่ที่ 479,999 บาทเท่านั้นใส่ขึ้นคอนางแบบแล้วก็จะยาวสักหน่อยนึงเพราะว่าเราใส่กันในระยะความยาว 18.75 นิ้วเป็นระยะยาวสุดของเขาให้ดูนะคะว่ายาวขนาดไหนฉะนั้นเส้นนี้พี่ๆที่คิดว่าซื้อไปตัวเองตัวใหญ่ร่างใหญ่หรือเป็นสาวอวบแนะนำเลยไม่ต้องเสียเงินไปต่อทองและถ้าสมมุติว่าพี่ๆตัวเล็กอยู่แล้วมันก็มีตัวนะคะดึงตัวผู้ตัวเมียออกได้นะคะจะใช้ได้2ช่วงอยู่ที่ 17.75 และ 18.75 นิ้วนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูเส้นที่4ขยับขึ้นไปอีกนะคะเส้นนี้ส่วนตัวนะ2เส้นสุดท้ายเลยดีกว่าเส้นที่4และเส้นที่5ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบในเรื่องของเนื้อพลอยพี่ๆลองมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเส้นนี้ให้ดูอย่างนี้พี่ๆจะเห็นว่าความแดงกล่ำจะ สาดตาขึ้นมาปรี๊ดขึ้นมาเลยเห็นไหมคะความสีแดงกล่ำใช้คำว่าแดงกล่ำของทับทิมสยามชิ้นนี้จะได้ feeling และได้ character เห็นภาพรวมของทับทิมสยามชัดกว่าเส้นอื่นๆขึ้นมาเรื่อยๆเนื่องจากว่าทับทิมสยามจะมีคุณสมบัติที่จะออกแดงอมม่วงบางคนบอกแดงอมดำก็นั่นแหละเหมือนกันมันจะไม่ใช่แดงออกเปิดๆหรือสีชมพูเหมือนทับทิมประเภทอื่นนี่คือหัวใจและเป็น signature ของทับทิมสยามซึ่งต่อให้เป็น pigeon blood มันก็มีกลิ่นอายของสีน้ำเงินแทรกสอดไปอยู่ดีและเส้นนี้ทับทิมสยามมาเป็นยวงเลยโดยรวมแล้วทับทิมสยามทั้งเส้นตรงนี้นะคะไซส์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1กะรัตเกือบจะทุกเม็ดเลยมีเพียงอยู่ประมาณสัก 2-3 เม็ดที่หย่อน1กะรัตนิดหน่อยนะคะซึ่งเราแกะชั่งน้ำหนักแล้วมาดูรายละเอียดตามกันเริ่มจากตัวล็อกเส้นนี้ก็เหมือนกันค่ะจะมีตัวล็อก2ช่วงเห็นไหมคะ ใช้ได้ทั้ง 17 และ 18 นิ้ว ถ้าจะให้สั้นก็ถอดออกไปอยู่ที่ 17 นิ้ว ยาวหน่อยสูงสุดจะอยู่ที่ 18 นิ้ว ลายทองเป็นแบบนี้ เปอร์เซ็นต์ทอง 75.12% ค่ะ เห็นไหมสีของทับทิมจะแตกต่างจาก 3 เส้นแรกไหมคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นแดงเข้มกร่ำขึ้นมาไอรินไล่ให้ดูทีละเม็ดเลยนะคะ ขึ้นไปนะ ตอนนี้เป็นเม็ดที่ 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ทับทิมทั้งหมดมี 20 เม็ดค่ะ ทุกเม็ดจะถูกล้อมเพชรไว้ 1 ชั้น และคั่นด้วยลวดลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เรียงกันทั้งเส้นเลย ทองหนัก 38.87 กรัม เพชรรวม 520 เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 4 กะรัต 22 สตางค์ คุณภาพเพชรเป็นน้ำ 97 ค่อนไปทาง 98 อยู่จำนวนหนึ่ง ความสะอาดเป็นช่วง VS ค่ะ ทับทิม 20 เม็ดตรงนี้แกะชั่งแล้วอยู่ที่ 19 กะรัต 27 สตางค์ เรียกว่ามีไซส์ 1 กะรัต มากกว่า 16 เม็ดก็แล้วกันนะคะ ที่เหลืออีก 3 เม็ดจะเป็นไซส์หย่อนกะรัตเล็กน้อย 90 กว่าตังค์ สวยงามมากๆ สังเกตว่าเวลาใส่ขึ้นคอนางแบบค่ะ เส้นนี้มันจะค่อนข้างแผ่และเต็มเนี่ยเห็นไหมสวยมาก ส่วนสร้อยที่ลินใส่อยู่ตัวนี้เป็นทับทิมพม่า วันนี้ไม่ได้รีวิวเส้นนี้ไปรอดูในไลฟ์นะคะสวยงาม เห็นไหม แผ่และเต็ม เส้นนี้ก็เป็นหนึ่งเส้นที่สาวๆคออวบนะคะ รูปร่างใหญ่รูปร่างสูงใส่ได้ และคนที่ชอบแบบแดงอมม่วงแบบนี้รีบคว้าเส้นนี้นะคะ ส่งต่อราคาเพียงแค่ 599,999 บาท 500,000 กว่าบาทเท่านั้นคุณได้ทับทิมสยามที่เป็นไซส์ 1 กะรัตเกิน 1 กะรัตไปทั้งหมด 16 เม็ดอะ16 เม็ดเกิน 1 กะรัตหมดเลยแล้วพี่ๆคิดดูถ้าสมมติเอาต่ำๆเลยนะ เม็ดละประมาณ100,000อะเส้นนี้ล้านกว่าบาทเฉพาะตัวพลอย วันนี้เราขายกันแค่ 599,999 บาท จะถูกไปไหน ถึงบอกว่าราคาแบบนี้ เห็นแล้วดูแล้ว แล้วถ้ามั่นใจว่าถูกเก็บเถอะค่ะ วันหนึ่งจะรู้สึกภาคภูมิใจว่าหนูไอรินพูดตรงไว้หาราคานี้คือแบบหาไม่ได้ เราบังเอิญได้กรุที่มันเก่าเกิน 30 ปีมาได้ แล้วเจ้าของเดิมเขาไม่ชาร์จราคาเรา ซื้อมา ด้วยความที่ว่า มีมิตรภาพไมตรีจิตที่ดีต่อกันกับเจ้าของเดิมเลยได้ราคาแบบนี้ เชื่อเถอะว่าถ้าไปเจอกันข้างนอกเจอที่อื่นนะ เส้นนี้หลายล้านหลายล้านนะคะ เอาล่ะนะคะ ต่อมาทีนี้เรามาถึงรายการสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งรายการนี้เชื่อเถอะว่าสาวๆหลายคนกรี๊ดแตก เส้นนี้จะเป็นเส้นที่อลังการมากที่สุด นี่คือทับทิมสยามที่อลังการจริงๆ อลังมากนะคะซึ่งนี้ไอรินมีใบรับรองพลอยให้แล้วนะคะ1เล่ม ชัดเจนมากๆว่าใบ cer ระบุว่าเป็น Vivid Red เป็นสีที่มีความจัดจ้านสูงเหลือเกิน จัดจ้านมาก และแบบโคตรอลังการเลยค่ะพี่ๆค่ะ ขออนุญาตแบบพูดแบบชาวบ้านนะ มันสุดมาก มันสุดมาก มันอลังการมากค่ะ และราคาเนี่ยเบาหวิวเลยพี่ๆเรามาไล่ดูในส่วนของทองกันเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นกันตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ทองว่าเส้นนี้เปอร์เซ็นต์ทองเป็นเยี่ยงไร ตัวล็อกเป็นแบบนี้ค่ะ หูค้างคาวมี 2 ด้าน double lock นะคะ ตัวสายทองเป็นรูปหยดน้ำคั่นเม็ดกลม เปอร์เซ็นต์ทอง 75.14% น้ำหนักมากถึง 58.02 กรัม เราเริ่มมาไล่ดูในส่วนของลวดลายต่างๆ และทับทิมสยามเม็ดใหญ่ด้วยนะพี่ๆ ดูนะเม็ดแรก สีแดงกล่ำแล้วเนื้อใสสะอาดปิ๊งเลยนะคะ มีติดสีน้ำเงินสีม่วงผสมเข้าไปใน shading ของเม็ดสี และเป็นอะไรที่สะอาดด้วยแบบดีเหลือเกินค่ะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ทับทิมมีด้วยกันทั้งหมด 19 เม็ด เป็นยวงค่ะ เป็นยวง และทุกสีเนี่ยคือสีเสมอกันมากๆ แบบคลาสสิกเลยค่ะอลังการค่ะ เจ้าแม่มาก นางพญาที่สุด ใครชอบใหญ่ๆ ต้องเส้นนี้เลยนะคะ และราคาดีที่สุดเลย เพชรรวมมีด้วยกัน 262 เม็ด น้ำหนักเพชรมากถึง 7 กะรัต 92 สตางค์ค่ะ แบบดีทีเดียวค่ะ ไม่ซ้ำใครแน่นอนแหละสำหรับเส้นนี้ค่ะ ใช้พลอยเป็นล็อตใหญ่ และเป็นสีที่ดีทุกเม็ดนะคะ ไล่ให้ดูอีกทีนะ เรื่องราวการเล่าเรื่องผ่านชิ้นงานเนี่ยออกแบบมาได้ดีลงตัวค่ะ เป็นลักษณะเป็นหน้ากากเลยนะคะ แบบออกโมเดิร์นทันสมัยไม่ซ้ำใคร ทับทิม 19 เม็ดตรงนี้แกะชั่งหมดเลยค่ะ น้ำหนักทับทิม 23.00 กะรัต โอ้ my god 23.00 กะรัตคือใหญ่มาก และสร้อยเส้นนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดู 17.5 นิ้วความยาว ส่วนที่เป็นระยะ ส่วนตัดตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ 6 เซนไอรินดึงขึ้นคอไปนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่มาก เลิศ เลิศ คำเดียวค่ะ เลิศและอลังการ เจ้าแม่นางพญามากนะคะ หรูหราจริงๆ แล้วก็เป็นหนึ่งในตองอูไม่กลัวซ้ำใคร เส้นนี้ โอ้โห ใครได้ไปนี่โชคดีมากค่ะ ซื้อใหม่ไม่รู้จะกี่ล้านนะเอาง่ายๆนะคะ ในหน้าใบ cer เขียนชัดเจนนะคะว่าพลอย 19 เม็ดน้ำหนัก 23 กะรัต shape ของเขามีทั้งเม็ดกลม และเป็นรูปไข่ที่เขียนว่า oval แล้วก็ the shape นะคะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของ color เลยไอรินอยากให้โฟกัสตรงนั้นเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็น vivid red vivid หมายความว่าจัดจ้านสีดีเปล่งประกาย นะคะเป็นที่ต้องการของแทบจะทุกคนเลย และอีกหน้าหนึ่งของใบ cer ก็จะมีภาพของชิ้นงานตัวนี้นะคะ ที่เขียนไว้ว่าเป็น natural ruby แสดงว่าเส้นนี้ทั้งเส้นทุกเม็ดเป็นทับทิมธรรมชาติที่สำคัญค่ะ Origin เนี่ยแหละเป็นตัวกำหนดราคา Origin เขาเขียนชัดเจนว่าเป็นสยาม และเส้นนี้ไอรินค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะมาจากบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ สีเนี่ยก็ค่อนข้างจะบิดๆเกือบๆจะไปได้ถึง Pigeon Blood แล้วแตะอีกนิดนึงจะแตะถึงและได้ Vivid Red ก็ถือว่าเกินคาดสำหรับสร้อยเส้นนี้ค่ะ ทั้งหมดตรงนี้ 23 กะรัต 19 เม็ดและเป็นคุณภาพที่ดีที่สุด ส่งต่อราคาเพียง 999,999 บาท เส้นนี้ไอรินท้าเลยนะคะ มีเงิน 2 ล้าน จะไปหาพลอย คือถ้าไม่ใช่อยากทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ซื้อไอรินมีเงิน 2 ล้าน ไปหาพลอยให้ได้คุณภาพนี้ ไปหาลองดูว่าได้ไม่ได้ เชื่อเถอะไม่ได้อ่ะนะคะ เอาล่ะ เราจบกันแล้ว 5 เส้น สวยทุกเส้น กินกันไม่ลงสักชิ้น และทุกเส้นเป็นพลอยกรุเก่าไม่ต่ำกว่า 30 ปี ช่องทางข้างล่างนี้ทั้งหมด พี่ๆรีบติดต่อ direct message โทรมา ไลน์มา ส่งข้อความมาทุกช่องทางใครเร็วใครได้ละกัน เพราะเรามีแค่นี้ไม่สามารถสรรหาหรือผลิตใหม่ให้ได้เลยในราคานี้และคุณภาพแบบนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องจบลงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ